ท่านผู้ชมดูเทือกเขาภูพานดิ เทือกเขาภูพานโค้งไปนู่น แล้วนั่นก็ เป็น ฟากฟากที่เราเห็นน่ะนะ มันเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะ แล้วก็ขยับไปสูงสุดนะเป็นจุดที่สูงสุดแล้วเขาบอกว่าเมฆนะ ขนาดนี้ นายพานเล่าให้ฟังอันนี้คือเป็นภูผานาง แล้วนั่นก็ภูผาด่าง ผมมายืนอยู่ที่สันอ่างเก็บน้ำห้วยทราย วันนี้เป็นวันที่สามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ ผู้ใหญ่บ้านกำนันสท จิตอาสาลุงยูนลุงโรด ลุงน้อยสารพัดลุง <laughs> เขาพากัน แล้วก็กลุ่มอาสาท่องเที่ยวภูผาด่างเขา อยากจะเอา เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาตัดหญ้าที่อยู่สัน อ่างเก็บน้ำห้วยทรายนี่ บ้านเฮาอ่ะมันหกโพด นักท่องเที่ยวมาเขาก็บ่อยากมาแหละ แต่ว่า อย่างวันนี้สาบเสือเนี่ยมันเป็นยานะ ก็คงจะเก็บบางอย่างที่เป็นยาไว้อยู่ไม่ได้ตัดทิ้งหมด แล้วความยาวของมันเนี่ย ระยะทางจากนี่ไปโค้งนู่นนั่นไม่ใช่มันเกือบกิโลเลยเนี่ย ก็ผมก็ออกน้ำมันให้ห้าร้อยบาท นั้นแต่ว่าผมเห็นพี่น้องบ้าน ห้วยหีบมาช่วยกันพัฒนานี่ก็ ดีใจแล้วครับบ้าน ของ บ้านของตัวเอง จะรอพวกราชการ ราชการเขาก็ทำให้นะ แต่ราชการมันช้า ช้าคือ ถ้าผู้บริหาร ที่เขาทันควัน ถึงใจถึง เขาก็รวบรัดขั้นตอนเลย อันนี้ทาง อ่างเก็บน้ำนี่ชลประทานนี่เขาก็ สนับสนุนเรื่องเครื่องดื่มอาหารการกินมาอยู่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะ เขาก็เตรียมอาหารการกินมาให้นะครับ ไปแล้วเราไปดูกันว่าพี่น้องบ้านห้วยหีบเขาจะ พัฒนาบ้านเมืองบ้านเกิดของเขาอย่างไร เดี๋ยวจะได้เอาไปเล่าให้ ฟังทางวิทยุนะครับ